ของกินของใช้นะคะเยอะแยะมากมายเข้ามาแล้วเรียนเชิญร้าน ร้านใดร้านหนึ่งนะคะเพราะว่ารู้จักมักกวนคนทุกๆ แต่ แต่เดี๋ยวจะให้ประมูล ได้ค่ะเดี๋ยวตอนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาของเราออกจวนมาแล้วนะคะออกจวนแต่นะคะออกจากจวนผู้ว่าราชการจังหวัดมาแล้วก็ จวน
เพราะว่าเขา เชื่อหรือว่า ไอ้ ลองหาข้อมูลได้ครับผม ชาแม่ผงครับ ครับผมไปชงชิมได้นะครับ
ไม่มันได้ทุกไอ้สีนี่นะที่ขายน้ำเนี่ย เขาไปซื้ออย่างหมด เออเออโอ้สีก็ได้นะครับ นึกเลยแล้วมันนอนไปหาว่าน่ะมันนอนปลายปีนั่นนะแต่ว่ามัน
เฝ้าระวังกันเนี่ยนะคะก็ ยังดีนะคะที่มีพื้นเมืองหลวงของเราเนี่ยแต่ว่าจังหวัดพะเยาของเรายังดีที่ว่าแต่ครอบครัวนะคะเรายังไม่ต้องไปคิดไปหวังอะไรมากมายอะไรมากมายแล้วก็จะกลายสะสมเป็นความเครียดนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ยุ่งกุศลกันนะคะ
ยังไม่ได้ชิมเลย แหมไม่ต้องพูดเราอ่ะโหสั่งกาแฟก่อนจะมา ต้มน้ำเพียแล้ว
ในการที่จะไปเอาเอารายได้ตรงนี้แต่ได้ถึงขนาดที่ว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วก็วันแล้วเนี่ยนะคะท่านผู้ว่าก็เป็นเป็น
ใส่การิบอย่างเดียว
เพราะว่าเดี๋ยวท่านจะต้องรีบไปประชุมค่ะ ยัง เอาวางไว้ก่อนนะคะ รวมทำเราอยู่ในยุคปัจจุบันแต่เราอยากจะให้อดีตเนี่ยนะคะให้มีคุณค่าแล้วก็ใครมาพะเยาจะได้มองแค่ว่าไหนได้อีกมากว้านแล้วไปไหนได้อีกให้เขาอยู่กับเราสักวันสอง
อ่ะเดี๋ยวจัดเลยฮะ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับต้องคาต้นแล้วแหละ อันนี้ drip on ice ครับ
เพลงจีนบอลนะครับตอนนี้ท่านผู้ว่ากำลังเดินทางมานะครับ บรรเลงนะครับซึ่ง ท่านว่าซ้อมไปแล้วเพลงนี้นะครับแต่ว่าจะเล่นเป็นเพลงสุดท้ายนะท่านได้เล่นกัน
รีบจบนะครับบอกก่อนนะ
ข่าวว่าบ้านเรานี่น้ำน้ำน้อยนะครับตอนนี้ตอนนี้ท่านผู้ว่ามาแล้วครับ
ค่ะตอนนี้ก็ได้มีการดำเนินการอยู่ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาจังหวัดพะเยาของเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ เอฟ ซี เนี่ยท่านโชคดีอมรวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาค่ะ ตรงนี้ต้องบอกว่าทีมงานของหน้าห้องนะคะขอให้ฉันก็ไม่รู้ว่าสื่อถึงอะไร เขาไปชี้ที่ป้ายชื่อท่านผู้ว่าแล้วลง Facebook นะบอกว่าเวลถึงเวลาน้อยแต่เต็มร้อยทุกเรื่องเอ่อท่านมา ไวโอลินนะคะแล้วที่ผ่านมาก็
ฝนฝนจะไม่ตกแล้วครับสังเกตไหมครับ
สังเกตไหมคะว่าก็หยุด
หยุดครับ
แดดร้อนๆอยู่ก็หยุดยังไม่พอวันนั้นไปนะคะ
พ่อค้าแม่ขายนะครับที่กำลังขายของอยู่นะครับ
ก็เป็นอีกวันดีๆที่เราจะได้รับฟัง เพราะฉะนั้นใครจะบริจาครีบบริจาคนะคะท่านผู้ว่า
พี่ชายครับได้นะครับ
ทักทายสักนิด
แนะนำแนะนำ
เดี๋ยวก่อน
ไปด้วยกัน ใช่ อันนี้เปรี้ยวฝาดหวานครับ ครับผม ถ้าแท็กพี่แค่สี่สิบครับ โอเค this one and two
ทำบุญได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยของกินของ ห้องห้องอุ้ยคำจำลอง เราซ้อมไว้เพื่อสำหรับทริปวันพรุ่งนี้ ตอนนี้ท่านวัชราพงศ์พิทักษ์นะคะก็นำจากท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาท่านประภากรอาภรณ์วัฒน์ค่ะ แรกก็ได้อยู่ประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นบาทค่ะ เงิน
ก็
บริจาค
กิจกรรมที่จัดในวันนี้นะคะ จะเป็นการนำเอาสินค้าที่เป็นประเภทเครื่องดื่ม
ขอเรียนเชิญด้านนี้เลยนะคะ
ที่ มีวัตถุดิบที่เกิดในจังหวัดพะเยา เช่นโกโก้ของอำเภอภูกำยาว ปลูกเองแล้วก็แปรรูปเอง ชาแม่ผงคือชาอักสัมของอำเภอดอกคำใต้ ก็ปลูกเองแล้วก็มาทำเอง แล้วก็มีกาแฟของปางปุเลาะค่ะ ก็กาแฟของปางปุเลาะนี่คือผลผลิตของอำเภอแม่ใจนะคะ ก็เอามาเอามาคั่วสดแล้วก็ให้ชิมกันในงาน จะได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วกับพะเยาเนี่ยมีสินค้าประเภทเครื่องดื่มเยอะมากวัตถุดิบคือตั้งแต่เราอยู่ต้นน้ำนะคะ แล้วก็พยายามที่พัฒนาให้มันเป็นมีคุณภาพ แล้วก็เอามาแปรรูปเพื่อที่จะขาย ขายในให้คนพะเยาและคนต่างจังหวัดได้ชิมค่ะ
ส่วนส่วนกาแฟนะครับที่มีความพิเศษแตกต่างจากที่อื่นนี่เรามีการวิวัฒนาการยังไงบ้างครับในเรื่อง
เราเริ่มต้นตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนากาแฟนะคะ จากที่ว่าเราเราได้จัดงานกาแฟก่อนแล้วทีนี้เรามีแนวคิดว่าพอเราจัดงานกาแฟแล้วกระเสียงตอบรับดีมาก ร้านกาแฟเองก็อยากได้เม็ดกาแฟของพะเยาเนี่ยเข้ามาในในทำเมนูในร้าน ก็เลยกลับไปพัฒนาต้นน้ำก็คือในความสูงอ่ะที่ระดับ หนึ่งพัน ขึ้นไปเนี่ยของพะเยาเราเนี่ยได้อยู่แล้ว แล้วทีนี้เรามาปรับปรุงแล้วก็วิธีการ process ให้มันสะอาดขึ้นให้มันมีคุณภาพขึ้น แต่ว่าเรายังไม่ถึงกับออร์แกนิก แต่ว่าในอนาคต เอ่อในอนาคตเนี่ยที่เราวางวางแผนงานไว้นะไปไปแตะออร์แกนิกมาแน่นอน แต่วันนี้ถามว่ารสชาติกาแฟของพะเยานะคะ รสชาติกาแฟปางกุเลาะเป็นยังไง เมื่อกี้ที่น้องเขาคั่วสดๆแล้วก็ drip กันเมื่อกี้นะเราบอกว่าของเรามีรสเปรี้ยวแล้วก็มีรสฝาดคือเป็นรสชาติที่ดีนะคะ แล้วก็เคยส่งเอาไปให้ ร้านกาแฟที่เชียงใหม่เขาบอกว่ามันมีรสของมะขาม ซึ่งเป็นรสชาติที่ดีโอเคเลยนะคะ ต้องมาชิมค่ะ
แล้วใน ครับในในส่วนของรสชาตินะครับที่เรามีการ พัฒนาปรับปรุงรสชาติเนี่ยที่เราเอาส่วนผสมอย่างอื่นมามาผสมด้วยในกาแฟของบ้านเราเนี่ยตอนนี้ได้ทำยังไงบ้างครับ
อ๋อ คืออย่างนี้ค่ะอันอันที่พูดเมื่อกี้นี่คือเมล็ดกาแฟสดนะคะเรายังมีตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเราทำงานวิจัยกับมหาลัยเอ่อพะเยานะคะเราทำเป็น instant ค่ะ instant คือ เอ่อกาแฟที่ผ่านกรรมวิธีแล้วก็เอามาผสมกับมันเบอรี่คือของเราจะมีทั้งเอสเปรสโซ่แล้วก็ผสมมันเบอรี่ แล้วก็เอามาเป็นชงสำเร็จรูปคือใส่น้ำร้อนแล้วก็ชงคนแล้วก็ทานได้เลยอันนี้คือเพิ่มความสะดวก เราบอกเลยว่าเราพิเศษกว่า mass ใหญ่ๆคือเราเป็นกาแฟที่ไม่ได้มีสารอะไรที่เอ่อผสมหรือแต่งกลิ่นเราเป็นกลิ่นกาแฟของปางกุเลาะจริงๆเลยค่ะ